สามปีครึ่ง
สามปีครึ่งอ๋อ
พี่พูดผิด
อันดับหนึ่งเหรียญทองใช่ไหม อันดับหนึ่งเหรียญทองด้วย
อ่ะไปนะได้ยังไงนะ
อ่ะ
อ่ะนู่นนี่ขาวันนี้คือวันแห่งภาพความภาคภูมิใจของเราแล้วตลอดระยะเวลาสามปีครึ่งมาถึงวันนี้เป็นไงบ้างคะลูก
อ่า
อ๋อก็ ใช้ชีวิตในรั้วมหาลัยได้เอ่อมาทั้งหมดประมาณ สามปีครึ่งครับเพราะว่าเรียนเรียนจบสามปีครึ่งด้วย ก็แต่ว่าอาจจะไม่ได้ใช้เวลาในมหาลัยเยอะขนาดนั้นเพราะว่าโควิด
อืม
โควิดด้วยครับก็แบบทำให้อาจจะไม่ได้ค่อยได้เข้ามอเท่าไหร่แต่ว่า
โอ้ เข้าแล้ว
เพื่อนๆก็ยังอยู่ด้วยกันมาจนถึงเรียนจบเลยครับอยู่กันเป็นกลุ่มเป็นก้อนเดียวกันเลย
อืม
แล้วนี่สามปีครึ่งนี่เราเรียนจบเกียรตินิยมมาเลยนะอันดับหนึ่งเลยนะเป็นไงบ้างกว่าจะได้วันอันนี้มา
สามปีครึ่ง เก๊ะ
ก็โอ้ก็ลำบากเหมือนกันครับเหนื่อยเหมือนกันเพราะว่าช่วงที่ผ่านมาครับถ้าอย่างช่วงปีหนึ่งกับปีสองเนี่ยอาจจะยังไม่ค่อยได้หนักขนาดนั้นครับก็จะทุ่มไปเรื่องเรียนเต็มๆเลยแต่ว่าพอเริ่มปีสองขึ้นปีสามแล้วก็ปีสี่เนี่ยผมเริ่มเริ่มมีเริ่มทำงานแล้วแล้วก็เรียนไปด้วยซึ่งช่วงปีสามปีสี่เนี่ยถือว่าหนัก
อืม
หนักที่สุดสำหรับในสี่ปีแล้วนะครับแล้วบวกกับเราต้องทำงานด้วยกว่าจะผ่านมาได้ก็ยากเหมือนกันครับ
อืม
ตอนนั้นเราโฟกัสยังไงเรื่องการเรียนเพราะว่ามันจะต้องนะเกียรตินิยมอ่ะมันไม่ได้มากันได้ง่ายๆเลย
ก็ อืม
ก็พยายามทุ่มเรื่องเรียนให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับแต่ว่าในขณะเดียวกันก็ ก็เราจะละเลยเรื่องงานก็ไม่ได้เพราะว่างานก็ไม่ได้มีแค่ผมคนเดียวครับมันเป็นสังคมของการทำงานแล้วครับเราก็ต้องโตขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งที่จะต้อง ควบคู่ระหว่างการเรียนกับการทำงานไปด้วยให้ได้ครับ
หลายคนค่อนข้างชื่นชมเพราะว่ามันค่อนข้างยากกับการเรียนไปด้วยทำงานไปด้วย
เออ
ขอบคุณครับ <laughs> มันก็ยากก็ยากจริงๆครับแต่ว่าจริงๆผมอะจะเอ่อ เรียนจบไม่ได้เลยถ้าเกิดว่ามีตัวคนเดียวครับจริงๆมีเพื่อนๆคอยช่วยเหลือด้วยเพราะว่าที่ผ่านมาผมอะ ก็มีงานทุกวันด้วยใช่ไหมครับแล้วก็ต้องเรียนด้วยแต่ว่าด้วยสถานการณ์ที่เราต้องเรียนออนไลน์อันนี้ก็ถือว่าเป็นโชคดีของผมจริงๆที่ทำให้แบบ บางทีเราสามารถคุยกับอาจารย์ได้ไงครับอาจารย์คอยผ่อนผันให้ว่า อาจจะไม่ต้องเข้ามาเรียนครบทุกครั้งก็ได้ลาได้ครับอาจารย์เข้าใจว่าเราก็ออกไปทำงานเนาะแต่ว่าที่สำคัญคือเราต้อง
อืม
มีความรับผิดชอบกับการเรียนแล้วก็เรื่องการทำงานส่งแล้วก็การมาสอบหรือว่าการ present งานต่างๆให้ครบถ้วนให้แบบ ให้ดีเหมือนนิสิตคนอื่นๆครับ
สาขาที่เรียนจบคือสาขามนุษยศาสตร์
อืม ภาษาจีน
ภาษาจีน
ภาษาจีนเป็นไงบ้างคะการการเรียนจบคณะนี้ภาษานี้แล้วจะไปต่อยอดอะไรยังไงนู่นนี่
จริงๆก่อนที่จะเข้าวงการมาช่วงเอ่อประมาณช่วงม หกครับผมคิดไว้แล้วแหละวางแผนว่า อ่ะตั้งแต่ตอนนั้นเลยแล้วกันครับวางแผนว่าเราอยากจะขอทุนไปเรียนต่อปริญญาตรีปริญญาตรีที่ประเทศจีนด้วยซ้ำครับเพราะว่า
อืม
อยากจะได้ไปใช้ชีวิตที่นู่นแล้วก็ได้ใช้ภาษาทุกๆวันอย่างเงี้ยครับแต่ว่าพอเราเริ่มเข้ามาสู่วงการบันเทิงเราก็คิดว่า อืมงั้นเรียนที่นี่ก็ได้แหละแต่ว่าก็เรียนภาษาจีนที่เราชอบเหมือนเดิมนี่แหละครับเราก็ทำงานแล้วก็เรียนไปด้วยจนตอนที่ผ่านมาก็มีแอบคิดเหมือนกันว่าจริงๆอยากจะเรียนปริญญาโทด้วยครับอยากจะเรียนปริญญาโทต่อที่จีนเหมือนกัน
อืม
แต่พอเราทำงานไปเรื่อยเราก็อืมเรื่องเรียนก็จริงๆปริญญาโทเรียนเมื่อไหร่ก็ได้แหละครับถึงแม้ว่าเราจะอายุเยอะกว่านี้เราก็ยังไปเรียนได้อยู่แต่ตอนนี้เราทำงานก่อนดีกว่า
อืม
งั้นแสดงว่าเรื่องปริญญาโทต้องเบรกไปก่อนแล้วช่วงนี้ทำงานก่อน
เออ
ช่วงนี้ก็เบรกไว้ก่อนดีกว่าครับแต่จริงๆก็แอบคิดเหมือนกันนะครับว่าวันหนึ่งถ้าเกิดสมมุติว่าเราสมมุติผมแบบทำงานไปเรื่อยจนรู้สึกว่าโอเคเราอยากเรียนปริญญาโทแล้วเราก็อาจจะไปเรียนก็ได้ครับ
อืม
ถ้าเกิดเรียนต่อปริญญาโทอยากต่อสาขาอะไรนี่
จีน
ก็เกี่ยวกับภาษาจีนนี่แหละครับอาจจะอาจจะเรียนตรงด้านภาษาจีนโดยเฉพาะเลยครับเพราะว่าชอบภาษาจีน
อ๋อ อืม
ทุกวันนี้ก็ถือว่าต่อยอดไหมคะเพราะว่าเราเองก็ได้สื่อสารกับแฟนๆด้วย
รู้สึกว่าได้ใช้ครับได้ได้ใช้เหมือนกันครับ
ยังไง
อืม
เอ่อตอนแรกๆคิดว่าอาจจะก็คิดเหมือนกันว่าเราเรียนจบภาษาจีนมาแล้วเรามาทำงานในวงการบันเทิงเนี่ยเราจะได้ใช้สิ่งที่เราเรียนมาหรือเปล่าครับแต่ทุกวันนี้ก็คือได้ใช้ได้ใช้เยอะ
อืม
เหมือนเยอะพอสมควรเลยครับเพราะว่า Inter fans ที่เป็นที่ใช้ภาษาจีนก็เยอะมากๆเลย
ครอบครัวว่าไงบ้าง
อืม
fulfill ขนาดไหนพ่อแม่
คุณพ่อคุณแม่
อุ๊ยคุณพ่อคุณแม่ก็แบบปลาบปลื้ม <chuckles> ภูมิใจมากๆเลยครับพวกพวกท่านมักจะบอกว่าแบบภูมิใจมากๆเลยที่เราเรียนจบแล้ววันนี้เรามีงานทำที่ดีแล้วด้วย
ก็มีของขวัญอะไรให้
เขาเพิ่งบอกเมื่อเช้าเลยครับว่าเรามีเยอะแล้วเขา <chuckles> เขาไม่ให้แล้วกัน
เอา
เซอร์ไพรส์เลย
เรามีเยอะแล้วเขาไม่ต้องให้
เออเซอร์ไพรส์
เขา
อันนี้
ไม่ต้องให้ก็คงไม่เป็นไรแต่ว่าจริงๆผมก็ไม่ไม่ได้ต้องการของขวัญอะไรจากคุณ
เซอร์ไพรส์
อืม
พ่อคุณแม่หรอกครับแค่แบบได้มีเวลาด้วยกันอยู่ที่บ้านอย่างเงี้ยเราก็มีความสุขแล้ว
ของขวัญให้ตัวเองล่ะคิดบ้างไหมว่าตัวเองอยากได้อะไรสักชิ้นหนึ่งในชีวิตเรียนจบแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ของผมเหรอครับตอนนี้ก็ยังช่วงนี้ไม่ค่อยได้อยากซื้ออะไรเท่าไรครับมีอย่างหนึ่งที่เก็บเงินอยู่คือซื้อบ้านครับซื้อบ้านใหม่อยู่ครับ
อืม
อันนี้ก็อยากมีบ้านของตัวเอง
เอ่อให้อยู่กับคุณพ่อคุณแม่ด้วย
บ้านครอบครัวบ้านหลัง
อืม
ใช่
ใหม่
ครับ
บ้านหลัง
อะอย่างวันนี้
นุ
แฟนแฟนคลับ
เออ
วันนี้วันโปรเจกต์ที่แฟนคลับทำให้ทั้งหมดเป็นไงบ้างครับวันนี้
เออ
โอ้โฮเมื่อกี้เดินออกไปดูมาแล้วครับก็แบบเยอะมากๆเลยแฟนๆแบบเหมือนผมอะดีใจมากๆเลยที่วันเนี้ยเป็นวันที่แบบเอ่อเป็นวันรับปริญญาของผมก็มีแฟนๆหลายคนเลยที่ไม่เคยเจอผมมาก่อนแล้วก็ได้มาเจอผมวันนี้เป็นครั้งแรกบางคนก็แบบมาจากต่างจังหวัดเลยอย่างเงี้ยเรารู้สึกขอบคุณพวกเขามากๆเลยที่มาถึงที่นี่เลยครับแม้ว่าจะไกลมากๆก็ตามแล้วก็มีแบบซุ้มดอกไม้เงินมีของขวัญมาให้เยอะแยะมากๆเลยครับก็อยากจะขอบคุณทุกๆคนเลยแล้วก็ขอบคุณ
อืม
Inter fans ด้วยครับที่บินมาหาเยอะมากๆเลยเมื่อกี้เดินไปก็มี Inter fan ชาวจีนทักทายกันเยอะเลย
อืม
รู้ไหมมูลค่าทีมงานแอบกระซิบพี่มาว่ามูลค่าเกือบห้าล้านทั้งหมดวันนี้
มูลค่าเออ ห้าล้านเลย
ยังยังไม่รู้มูลค่าเลยครับ
เออ รู้รู้รู้แล้วยังไง
รู้แล้วเซอร์ไพรส์ไหมฮะ
เออเซอร์ไพรส์ขนาดไหนนู้น
ก็ก็เยอะโอ้โฮเยอะเยอะมากๆเลยครับ
อืม
ผมจะเก็บเงินนี้แหละเอาไปซื้อบ้านครับ
ไป เออ
<laughs> ก็ขอบคุณทุกคนมากๆเลยครับที่แบบโอ้ยมีของขวัญวันรับปริญญาวันนี้จริงๆวันรับปริญญาของผมอาจจะมีแค่ครั้งนี้ครั้งเดียวในชีวิตด้วยซ้ำครับใช่ก็ดีใจที่ทุกคนมา
อืม อืม
congrat- congratulations ในวันนี้
พี่ซีเออ
หลังจากนี้เรื่องการทำงานตอนนี้คือจะร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มที่แล้วไม่ต้องห่วงเรื่องเรียนแล้ว
ก็จริงๆไม่ต้องห่วงมาสักพักหนึ่งแล้วครับเพราะว่าผมจบสามปีครึ่งด้วยครับ
อืม
อืม
จริงๆเหมือนเรียนจบตั้งแต่ช่วงต้นปีแล้วครับแต่ว่าแค่ยังไม่ได้รับปริญญาเท่านั้นเอง
ตอนนี้
อืม
เฮียล่ะเฮียล่ะ
เป็นผู้ใหญ่เต็มตัวแล้ว เป็นผู้ใหญ่เต็มตัวแล้ว
ตอนนี้ก็เข้าสู่วัยทำงานเต็มตัว
วัยทำงาน
อ๋อ
แล้วครับแต่ว่ายังเด็กอยู่ครับยังไม่เต็มที่
อ่า
ได้ไหม
หลายคนหลายคนลุ้นว่าเฮียจะให้ของขวัญอะไร
เออใช่
ผมก็ลุ้นอยู่ครับว่าเฮียจะสรรหาอะไรมาให้
เฮีย
อ่ะ
ผม
สนา
สนา
เพราะว่าที่ผ่านมาเฮียก็แบบมีอะไรมาเซอร์ไพรส์ตลอดเลยครับก็ไม่รู้ว่าเฮียไปเอาไอเดียที่จะหาของขวัญอันนู้นอันนี้ที่มันแบบคอยเซอร์ไพรส์เราทุกรอบเลยมาได้จากไหน
อืม ลุ เออ
วันนี้เฮียบอกไหมคะว่าจะมา
ลุ้นเออเวียเฮียบอกว่าจะมาไหม
เฮียเฮียบอกว่าจะมาครับแต่
อ๋อ เออแล้ว
ก็ไม่ได้ไม่ได้บอกว่าจะมากี่โมงว่าผมก็ไม่ได้ถามด้วยครับเพราะว่าเผื่อแบบเฮียอาจจะอยากแอบมาหรือเปล่าตอนไหนเราก็เลยยังไม่ถามแล้วกัน
เออ เออเราลุ้นหนักอะไร
ถ้าอยากมาตอนไหนก็เดี๋ยวเขาก็มา
เออลุ้นหนักไหมซีว่าว่าพี่ซีเขาจะให้แบบยังไงทำอะไรเซอร์ไพรส์เราอะไรอย่างเงี้ยหนู
ก็คิดอยู่ครับว่าวันนี้เขาจะมาไม้ไหนครับเพราะว่าที่ผ่านมาเขาไม่เคยมาแบบปกติเลยเขาต้องมีอะไรตลอดแต่ว่าจริงๆวันนี้ถึงเขามาแบบปกติจะแบบไม่มีอะไรเลยแล้วก็ก็ไม่ไม่ได้อะไรอยู่แล้วครับแค่
ไม่ไหน หรอ
แต่เราแอบ
อืม
เขามา
คาดหวัง
เออ
แล้วก็แบบ
เหมือนกันนะเราแอบคาดหวังนะ
คาดหวังนะ
เราแอบคาดหวัง
ผูกโบมาหรือเปล่า
เออ
เออ
เฮียเขามีหลุดหลุดไหมนุนิว
เออ
อะไร
เออ
เหมือนแบบก่อนก่อนหน้านี้ก็คือแบบเหมือนมีหลุดออกมาว่าแบบ
นะครับ
เออ
จะเซอร์ไพรส์อะไรอย่างเงี้ยวันครั้งนี้มีบ้างไหม
เราจับทางได้ยัง
เหมือน อืม
จับ
ถ้าเรื่องเซอร์ไพรส์ไม่ไม่มีไม่มีหลุดครับแต่ว่าเขาบอกว่าเขาจะมีของขวัญเล็กๆน้อยๆให้ครับ
อ๋อเล็กๆแล้ว
แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเล็กๆน้อยๆของเฮียจะเล็กน้อยขนาดไหนเล็กน้อยจริงหรือเปล่า
เออ
หนูรู้สึกไหมว่าคือแบบเหมือนเขาตั้งใจมาก
อืม
เวลาจะให้ของขวัญสักชิ้นอะไรเงี้ยเหมือนวางแผนนานอะไรเงี้ยค่ะ
รู้สึกครับรู้สึกว่าของขวัญแต่ละชิ้นที่เฮียให้เฮียคิดมาดีมากๆเลยครับแล้วเฮียแบบเลือกที่คิดว่าผมชอบแล้วก็เข้ากับผมจริงๆของขวัญทุกชิ้นที่ผ่านมาเลย
อืม อืม
รู้ใจใช่ไหมคะ
รู้ใจเนาะ
รู้ใจก็รู้รู้เลยครับไม่งั้นคงไม่ซื้อของที่ถูกใจผม <laughs> ทุกชิ้นเลยที่ผ่านมาครับ
เอ้ ย อ่า
โอเคนะโอเคครับ
อ่ะ โอเคขอบคุณหนูคร
ยินดีด้วยนะคะ
ับขอบคุณ ยินดีด้วย
ยินดีด้วยนะคะ